สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถกระบะนะเข้ามาใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าอยากดูผมรีวิวตัวขับ4นะครับ จริงๆขับ4รถมันมีเข้ามาแต่มันมีไม่เยอะนะ ตอนนี้รู้สึกจะมีอยู่ 2-3 คันนะครับ มีทั้งเกียร์ manual ขับ 4 แล้วก็คันที่ผมจะรีวิวคันนี้เป็นตัว 2.8G นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2018 นะครับคันนี้นะ รถมันมีCarryboy มาด้วยนะ มันเป็นรถหน่วยงานรู้สึกจะเป็นหน่วยงานไฟฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคันนี้เป็นปี 2018 นะครับ รถเป็นเครื่องยนต์ 2.8G นะครับ 4WD นะครับ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายนะ 879,000 บาทนะครับ 879,000 บาทนะครับ กับ 4 ประตูออโต้ 4 wheel นะครับ มีCarryboy พร้อมใช้งานหน้าหล่อคันนี้เลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวรถกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ รถสวยๆนะคันนี้นะครับ 879 นะครับ 2.8 4 wheel นะครับ รถสวยงามนะ รถปี 18 คือชุดด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าหน้าหล่อโลโก้นะที่ใครหลาย ๆ ท่านเรียกกันเนาะนะครับพวกไฟลงไฟหน้าเขาก็จัดมาเต็มเหมือนเดิมนะครับมี daytime running light มีโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีให้นะไฟตัดหมอกมีให้ด้านล่างนะครับ รถสวย ๆ เลยกระจังหน้าเดิมๆนะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังตัวหน้าตัวท็อปนะครับ เป็นสีดำตัดโครเมียมนะครับ รถใหม่ ๆ นะส่องเข้าไปข้างใน เห็นพวกโครงพวกคานเห็นหม้อนงหม้อน้ำอะไรต่างๆ เดิมหมดนะครับ รถสวยจริงนะ เป็นรถหน่วยงานนะ เลขไมล์อยู่ 111,000นะครับ เลขไมล์ 111,000นะครับ กับ 4 ประตูออโต้4 wheel 2.8 คันนี้นะครับ ถ้าใครเอาไปแบบแต่งนิดนึงนะก็หล่อเลย แล้วคือรถตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เขาเป็นโซ่แล้วนะ ดูแลง่ายนะ รถสมัยใหม่นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ล้อแม็กก็เป็น 6 ก้าน 6 รูร้อยเดิมนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ รถเดิมๆนะ ดอกยางเหลือๆนะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ ชุดช่วงล่างเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าพวกปีกนกบนล่างอ่ะสะอาดนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่ารถแบบเดิมมาก เป็นรถหน่วยงานมานะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถกับบริษัทเราไปสบายใจได้นะ รถเราตรวจประวัติก่อนซื้ออยู่แล้วนะครับ 2.8 นะครับ คือ detail ด้านนอกมันก็จะเหมือนตัว 2.4 นะครับ อันนี้ก็แจ้งให้คร่าวๆก่อนว่า detail ด้านนอกมันจะเหมือน 2.4 นะ ที่มันเพิ่มเข้ามาเป็นระบบควบคุมขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็พวก diff lock อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อัตราเร่งกับเครื่องยนต์นะครับ โลโก้ 2.8 อยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฝาครอบโครเมียมนะ ตรงนี้มีไฟเลี้ยว นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ Smart Keyless นะรถคันนี้ไม่มีฟิล์มไม่มีกันสาดนะครับ ใครสนใจนะเดี๋ยวผมแถมไปให้เลยนะครับ นี่นะรถเดิมๆนะครับ เป็นสีบรอนซ์4ประตูนะครับเกียร์ออโต้ นะครับกับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำนะครับ ไม่มีบุบไม่มีแตกนะรถเดิมๆ นะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรก นะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกแล้วก็มีการ พ่นกันสนิมมาให้ นะครับคัสซงคัสซีอะไรก็เดิมๆนะครับ ตัวนี้รถสะอาดสะอาดเลย นะครับ มีCarryboy มาให้นะ พร้อมใช้งานเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถหน่วยงานเนาะเลขไมล์101,000 111,000นะครับเนี่ยรถสวยๆนะ 2.8G นะครับ 4WD ปี 18 หน้าหล่อรถพร้อมใช้นะครับ มีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ Carryboy ก็ทำมาอย่างดีนะครับ สะอาดเลยนะ มีการเก็บตามขอบตามซอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ขนของขายของได้สบายนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวถ่ายเร็วหน่อยเนาะไม่รู้ว่าเมื่อกี้เหมือนมีสายเข้าจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ จุดเป็นอาร์คอะไรต่างๆ อยู่ครบหมด นะครับ รถสวยนะครับ รถเรานะ คันนี้ก็เป็น 2.8G นะครับ 4WD จริงๆ รถรุ่นเนี้ย มันแทบจะไม่เหลือแล้วมั้ง ในเมืองไทยเนาะเพราะว่ามันมีบริษัท ต่างประเทศ นะที่เขา กว้านซื้อตัวนี้กันหมดนะ แล้วก็ส่งออกนะครับเนี่ยเป็น4x4 diff lock นะครับ เป็นปี 18 หน้าหล่อยิ่งโฉมนี้นะ ไปเร็วมาเร็ว นะเพราะว่ามันจะมีนายทุนต่างชาติที่เขาซื้อ ก่อนหน้านี้มีเข้ามา 4 คันก็ขายไม่ทันเขา เขาขายสดหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะ รถสวยๆเลยนะ ใครสนใจนะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ เอาไปวิ่งขึ้นป่าขึ้นดอยได้เลยนะ ตัวนี้ 2.8 นะครับ เบาะข้างในเป็นสีดำนะครับ 2.8 เนี่ยก็จะมีแอร์หลังนะ มีแอร์หลังเหมือนตัว 2.4G เลย มันจะมาในตัวที่เป็นตัวท็อป นะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็มี บาร์ให้นะครับ บาร์ให้กี่ฝั่ง1 2 3 4นะ ข้างหลังก็มี 4 ที่จับละ นะครับ เนี่ยบงเบาะอะไรนี่ก็สะอาดนะเป็นสีดำเดิมๆนะครับ รถสวยๆ คันนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กระจกก็จะเป็นโตโยต้าแท้ทุกบาน นะครับ คันนี้ราคา 879 ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะ เพราะเลขไมล์มันน้อยนะ ตอนแรกไมล์เข้ามา 200,000 กว่า 2.8G Auto คนก็ซื้อ นะครับ ตอนนี้ก็เดิมๆนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ cruise control นะครับ แล้วก็ปุ่ม Engine Start นะครับ ประตูอะไรก็เดิมๆ กระจกก็เป็นออโต้4บานเลย ตรงนี้มันจะมีคราบนิดนึงนะ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีtweeter มาให้ที่เสา A นะ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นที่ครอบตรงนี้ก็มีโครเมียมนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับ คันนี้ก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เต็มระบบซ้ายขวาเลย แล้วก็มี ระบบล็อกความเร็วนะครับ เป็น cruise control อยู่ตรงนี้ นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed สามารถปรับเกียร์สปอร์ตแล้วก็บวกลบได้เป็น Tiptronic เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนตัว Fortuner แหละ ต้องบอกว่าตัว 2.8 นี้ถ้าใครไม่เคยขับนี่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะ มีเสียวไส้อะผมบอกเลยว่ารถแรงบิดมันสูงมากสำหรับรถกระบะของ Toyota นะครับ ข้างในมีที่เสียบปลั๊ก นะครับ อยู่ที่เท้าแขน นะครับ ที่เท้าแขนก็เป็นหนัง นะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมจอที่เป็นจอตัวท็อปของ Toyota เป็นสีดำ จอที่มันยกกระดกขึ้นได้นะครับ มีระบบนำทาง Navigator ให้มี สามารถเชื่อมต่อ T-Connect หรืออะไรสักอย่างได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ นะครับ และแอร์ก็เป็นออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับ 2 high 4 high 4 low อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม detail ลูกเล่นของเขาที่เป็นรถที่เป็นเกียร์ 4 เนาะนะ power outlet มีอยู่แล้วนะครับ auto start stop อันนี้ traction control นะครับ ที่มันต้องอยู่ใกล้กันเพราะว่ามันต้องใช้ควบคู่กันไป นะ อันปุ่มเนี้ยอย่างเช่นปุ่มเนี้ย สมมติรถติดหล่มติดหล่มแบบติดเลยขยับไม่ได้ไม่ไปอย่างเงี้ย ปิด traction ก่อน ปิด traction ปุ๊บ กด diff lock นะ กด diff lock ให้ล้อซ้ายขวามันทำงานแยกอิสระ แล้วก็ เร่งขึ้นมานะครับ traction เนี่ยมันปิดเพราะว่ามันจะทำให้ระบบควบคุมการทรงตัวมันโดนปิด มันจะทำให้รถทำงานอิสระมากขึ้น แล้วมันก็เพิ่มแรงบิดมาให้ นะครับ โดยปกติแล้วตัว traction มันจะเปิดตลอดเวลานะเพราะว่ามันควบคุมเวลารถการลื่นไถลเวลาวิ่งฝนตกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้ารถเราติดหล่มเนี่ย อย่างแรกที่ต้องทำคือปิด traction แล้วก็เปิด diff lock นะเปิด diff lock แล้วก็เข้าเกียร์ 4 นะครับ แต่ถ้ามันติดไม่หนักจริงๆ มันก็แค่เข้าเกียร์ 4 แล้วก็ เปิด diff lock ไปเลย มันก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดใช้แบบไหน นะ ถ้าส่วนใหญ่ถ้ามันติดมากจริงๆ ก็เข้าเกียร์ 4 เยอะๆเอามันก็หลุดละ นะถ้ามันไม่ได้แบบ ไปลุยเหมือน ไม่ลุยเหมือนมหาชัยออฟโรดอะไรแบบนั้น มันก็ไปได้ทุกที่แหละแต่รถที่เขาไปลุยมหาชัยออฟโรดที่เขาแข่งกันพวกนั้นกันรถมันโดนการ ทำทุกอย่างมาพร้อมหมดแล้วนะ มีวงมี winch มีล้อตะขาบมีนู่นนี่นั่นนะ บางทีก็เอาโซ่พันล้อไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เรื่องใช้งานปกติวิ่งลุยนะครับ วิ่งเข้าป่าวิ่งดูสวนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยวิ่งได้นะ มันไม่ติดหรอก นะครับ ถ้ามันติดมากๆก็ขย่มขย่มแล้วก็ <laughs> เยอะๆเอามันก็หลุดแล้วนะครับ หัวน็อตฝาโปรงอันนี้ก็เดิมๆนะ เป็นตัว 2.8 รถปี 18 รถ 4 ปีไมล์100,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงาน นะครับ รถเดิมๆ สวยๆ เลยเนี่ยนะครับ catalytic ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไอดงไอดีไอเสียนะครับ ฝาวงฝาวาล์วก็เดิมๆ คันนี้ราคาน่าสนใจนะ 879 นะ ผมมองว่าราคาดีนะครับสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะ 4 ประตูออโต้ 4 wheel 2.8 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ หาไม่ง่ายเลยนะ รุ่นนี้ผมบอกเลย นะครับแบตเตอรี่นี่เป็นแบตน้ำของ 3K นะครับขั้วแบตก็ไม่มีสนิมเนาะมันจะมีฟิวส์เอาไว้ตัดไฟอยู่ตรงนี้ นะครับ แผ่นเพจอะไรก็เดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถเราตรวจประวัติตรวจ กับศูนย์นะบริษัทเราสามารถดีลกับ Toyota Bus ได้นะครับยังไงถ้าใครสนใจนะครับในตัว Toyota Revo นะครับ 2.8 นะครับ TR เอ้ยไม่ใช่ TRD สิ 2.8 นะครับ 4WD คันนี้นะครับเป็น 4 ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อกับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะ 062-640-7776 นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับฝากไงก็ต้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ